จะทำอย่างไรถ้าเผื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วฟันคุณหลุดโผล่ออกมาจากปากทั้งซี่ หลุดออกมาทั้งรากเลย คุณจำเป็นต้องบอกลาบ๊ายบายฟันซี่นั้นไหม ไม่ค่ะ ถ้าคุณสามารถเก็บฟันมาหาทันตแพทย์ได้อย่างทันท่วงที การเก็บฟันที่ถูกต้องก็คือคุณต้องเก็บไว้ในลักษณะเปียกๆ ก่อนอื่น ไปหาฟันซี่นั้นให้เจอก่อน ตกไปที่ไหนหาให้เจอ เวลาจับฟันเนี่ยให้จับตรงหัวฟันนะคะ อย่าจับตรงรากฟันที่มีเนื้อลุ่งลิ่งเด็ดขาด เพราะมันจะกระทบกระเทือนต่อเนื้อเยื่อที่จะประสานติดกับกระดูกเราค่ะ เอาฟันไปล้างในนมจืดหรือน้ำเกลือ แล้วก็เก็บฟันไว้ที่กระพุ้งแก้มของเจ้าของฟัน ถ้าเจ้าของฟันบอกไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถเก็บไว้ในนมจืดหรือน้ำเกลือได้ ตรงเบ้าที่ฟันหลุดออกมาให้ทำยังไง ให้หาผ้าก๊อซสะอาดๆอะค่ะ อุดไว้แล้วก็ให้คนไข้กัดมาหาทันตแพทย์โดยเร็วที่สุด ทันตแพทย์จะทำการเอาฟันนั้นใส่กลับเข้าไปในรูที่มันหลุดออกมา แล้วก็ยึดมันไว้เหมือนกับคนเรากระดูกหักแล้วเข้าเฝือกค่ะ ก็จะยึดเอาไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไป แล้วคุณหมอก็จะนัดมาดูอาการเป็นระยะระยะว่าอันที่ยึดเอาไว้เนี่ยมันยังดูดอยู่ดีหรือเปล่า ต่อจากนั้นฟันที่หลุดออกมาแล้วจะต้องได้รับการรักษารากฟัน เนื่องจากตอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยเส้นเลือดมันขาดค่ะ เส้นเลือดจากตัวเราร่างกายเราเนี่ยที่เอามาเลี้ยงฟันซี่นั้นอะมันขาดหลุดออกไป ฟันซี่นั้นก็ถือว่าเป็นฟันซี่ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่สามารถติดกับกระดูกเราได้ ในลักษณะเหมือนต้นไม้ตายที่ยังอยู่กับดินแล้วก็ไม่ได้ล้มลงมาค่ะ คุณหมอจะต้องรักษารากฟัน และคุณก็จะสามารถเก็บฟันซี่นั้นไว้ได้ ดีกว่าการใส่ฟันปลอมเยอะมาก วิธีที่หมอมัดแนะนำเนี่ยใช้ได้กับฟันแท้เท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้กับฟันน้ำนม เพราะฟันน้ำนมที่หลุดออกมาเราจะไม่เอากลับคืนค่ะ